ถามตอบ ห้า ข้อสำคัญที่ควรรู้ก่อนฟ้องคดีหมิ่นประมาท สวัสดีครับทุกคนผมธนูทนายความสำนักงานกฎหมายธนูคลิปนี้ อี พี ที่ สี่สิบแปด ตอบคำถามที่ควรรู้ ห้า ข้อสำคัญก่อนที่จะฟ้องคดีหมิ่นประมาทนะครับคำถามข้อที่หนึ่ง คดีหมิ่นประมาทมีโทษทางอาญาอย่างไร กรณีหมิ่นประมาทต่อบุคคลที่สาม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก และ สามร้อยยี่สิบเจ็ด จะมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนกรณีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด ที่เราพบเห็นกันเป็นประจำนั่นคือหมิ่นประมาทผ่านช่องทาง Facebook TikTok Instagram แบบนี้นะครับ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี และนะครับ และนะ ไม่ใช่หรือนะ และปรับไม่เกิน สองแสน บาท ส่วนหลักเกณฑ์ในการพิจารณาโทษนั้นหากศาลเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดจริง ศาลจะมีคำพิพากษาให้จำคุก พร้อมค่าปรับตามความร้ายแรงของข้อความที่หมิ่นประมาท แต่ถ้าปรากฏว่าจำเลยเนี่ยยังไม่เคยถูกจำคุกหรือรอการลงโทษตามที่เราเข้าใจนั่นคือรอลงอาญามาก่อนเนี่ยศาลก็มักจะมีคำพิพากษาให้รอลงอาญาไว้นะครับ ก็คือไม่ติดคุกนั่นเองนะครับคำถามข้อที่สอง การหมิ่นประมาทมีเหตุยกเว้นความผิดอย่างไรคำถามข้อที่สองเนี่ยถือว่ามีความสำคัญนะครับ เพราะจะใช้เป็นข้อต่อสู้นะครับสำหรับคดีหมิ่นประมาทสำหรับเหตุยกเว้นความผิดจะเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบเก้า สามร้อยสามสิบ และ สามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ในส่วนของมาตรา สามร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยกฎหมายบัญญัติว่าผู้ใดแสดงความเห็นหรือข้อความใดโดยสุจริตนะครับ วงเล็บหนึ่ง เพื่อความชอบธรรม ป้องกันตนหรือป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตามคลองธรรม อธิบายวงเล็บหนึ่งเป็นกรณีที่ถูกกล่าวหาหรือพาดพิง ก็ต้องขอใช้สิทธิ์นะครับในการชี้แจงความจริงผมยกตัวอย่างเช่น เปิดคลินิกเสริมความงามแล้วมีลูกค้าเนี่ยมากล่าวหาว่าคลินิกไม่ดีฝีมือต่ำกว่ามาตรฐานวิชาชีพทางการแพทย์ตรงนี้คลินิกมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงได้ว่านะครับลูกค้าเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของหมอ ไม่กินยาตามเวลา ไม่มีการติดตามอาการหรือว่า follow up ตามที่หมอนัด หรือว่าจะเป็นเบ้าหน้า มีความท้าทายกับฝีมือฝีมือหมอเป็นอย่างมากประมาณนี้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะ ชี้แจง สิ่งที่เขากล่าวหาได้วงเล็บสองในฐานะของเจ้าพนักงานปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ เป็นกรณีที่ชี้แจงข้อความตามหน้าที่อย่างที่เราเห็นภาพข่าวที่ตำรวจชุดจับกุมชุดสืบสวนมีการแถลงข่าวต่างๆนะครับก็จะเป็นการแถลงข่าวการสืบสวนสอบสวน คดีฉ้อโกงเงิน ของ เจ้าแม่นักธุรกิจดังของจังหวัดเชียงใหม่แบบนี้เจ้าแม่ ดวงดาวอย่างเงี้ยนะครับนักธุรกิจดังเนี่ยก็เป็นไปตามหน้าที่แถลงข่าวตามหน้าที่นะครับวงเล็บสามติชมด้วยความเป็นธรรมซึ่งบุคคลหรือสิ่งใดอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำ สำหรับวงเล็บสามเนี่ยเป็นสิทธิ นะครับ ในการแสดงความเห็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นในฐานะของประชาชนเช่นการวิเคราะห์นะครับวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐมนตรีตามที่เราเห็นที่มีการเสนอข่าวหรือว่ามีการพูดวิจารณ์การทำงาน นโยบายอะไรต่างๆตรงนี้ก็เป็นการใช้สิทธิ์นะครับ ของประชาชนนะครับสิทธิ สิทธิและเสรีภาพนะครับ freedom to speech วงเล็บสี่ในการแจ้งข่าว ด้วยความเป็นธรรมในเรื่องการดำเนินการ อันเปิดเผยในศาลหรือในการประชุม เป็นกรณีสรุปข่าวการพิจารณาของศาลหรือรายงานจากที่ประชุมเช่น วันนี้ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับศาลอาญารัชดามีคำพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตนายมงคลในข้อหา จำหน่ายยาเสพติด ผู้มีอิทธิพล ในภาคเหนือแบบเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะกระทำได้เพราะเป็นการ report การรายงาน กระบวนพิจารณาของศาลนะครับ สำหรับมาตราสามร้อยสามสิบนะครับกฎหมายบัญญัติว่าในกรณีหมิ่นประมาทถ้าผู้ถูกหาว่ากระทำผิด พิสูจน์ พิสูจน์ได้ว่าข้อที่หาว่าเป็นหมิ่นประมาทนั้นเป็นความจริงผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ วงเล็บสองแต่แต่กฎหมายห้ามไม่ให้พิสูจน์ถ้าข้อที่หาว่าเป็นหมิ่นประมาทนั้นเป็นการใส่ความในเรื่องส่วนตัวและการพิสูจน์จะไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ในส่วนสามมาตราสามร้อยสามสิบก็จะคุ้มครองเฉพาะเรื่องสาธารณะนะครับหรือเรื่องส่วนตัวที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแต่ถ้าในเรื่องส่วนตัวที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเช่นไปพูดว่านายสมภพเนี่ยเป็นเอดส์อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นความจริงนะนายสมภพก็ยังกินยาต้านอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าข้อความดังกล่าวเนี่ยสิ่งที่พูดไปเนี่ย มันไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมนะครับแบบนี้ก็ถือว่าผิดตรงนี้นะครับก็ จะเป็น สิ่งที่ อธิบายได้ว่าแม้จะพูดความจริงนะครับ <laughs> ก็ยังถือว่าเป็นความผิดอยู่นะครับตาม กฎหมายประมวลกฎหมายอาญาในส่วนของเรื่องการหมิ่นประมาทนะครับ มาตราสามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับคู่ความหรือทนายความของคู่ความซึ่งแสดงความเห็นหรือข้อความในกระบวนพิจารณาในศาลกระบวนกระบวนพิจารณาคดีในศาลเพื่อประโยชน์แก่คดีของตนไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับผมยกตัวอย่างเช่นผมเป็นทนายโจทก์เนี่ยนะครับก็มีหลักฐานว่าจำเลยเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ต่างๆเช่น มีการเสพยาเสพติดซึ่งผมก็มีหลักฐานนะครับเป็นภาพถ่าย จากโจทก์ไม่ว่าจะเป็นบ้องกัญชาหรืออุปกรณ์เสพยาอย่างเงี้ยผมสามารถที่จะ พูดหรือว่าแสดงความเห็นใน การทำคดีต่อสู้คดีในชั้นศาลได้ว่าจำเลยมีพฤติกรรมดังกล่าวนะครับก็สามารถนำมาเป็นหลักฐาน นำเสนอต่อศาลได้ทั้งหมดทั้งสามมาตราเนี่ยถือเป็นเหตุยกเว้นความผิดนะครับ สำหรับคำถามข้อที่สามเป็นเรื่องเขตอำนาจศาล ในกรณีหมิ่นประมาทต่อบุคคลที่สามตามมาตราสามร้อยยี่สิบหกกับสามร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยอยู่ในเขตอำนาจของศาลแขวง ส่วนการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามมาตราสามร้อยยี่สิบแปดจะอยู่ในเขตอำนาจของศาลจังหวัดเพราะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก็มีโทษที่ร้ายแรงกว่านะครับการหมิ่นประมาทต่อบุคคลที่สาม ข้อสี่สถานมูลคดีเกิดนะครับสถานที่มูลคดีเกิดการหมิ่นประมาทต่อบุคคลที่สามตามมาตราสามร้อยยี่สิบหกกับสามร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับคือภูมิลำเนาหรือที่อยู่นะครับของบุคคลที่สามที่ได้รับข้อความ บุคคลที่สามอยู่ที่ไหนก็ต้องฟ้องที่นั่นนะครับส่วนการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามมาตราสามร้อย เอ่อ ยี่สิบแปด คือทั่วประเทศนะครับ เพราะว่า เอ่อนำข้อความเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์จริงๆก็ สามารถเปิดได้ทั่วโลกนะครับ พบเห็นได้ทั่วโลก แต่ว่าตามกฎหมายไทยก็คือทั่วประเทศนะครับ ซึ่งปกติก็จะเอาภูมิลำเนาของผู้เสียหายหรือว่าโจทก์เนี่ยแหละเป็นหลักนะครับ เช่น ผมพบเห็นว่ามีการหมิ่นประมาทผมนะครับในช่องทาง อินสตาแกรมนะครับ ซึ่ง เปิดแบบ สาธารณะไว้นะครับ ใน Facebook ใน TikTok ที่เป็น Public นะครับ ตรง Setting ก็ตั้งค่าเป็น Public นะครับ ภาษาไทย ภาษาไทยสาธารณะนะตั้งค่าเป็นสาธารณะเนี่ยซึ่งสามารถพบเห็นได้ทั่วโลกนะครับ ก็ ผมก็อยู่ที่ อำเภอปากเกร็ดนะครับ ก็สามารถที่จะยื่นฟ้องได้ที่ศาลจังหวัดนนทบุรี หรือสามารถที่จะแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายครับเป็นข้อที่ห้าในเรื่องเงินประ ประกันตัวของจำเลยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทตามประสบการณ์แล้วนะครับ ยังไงศาลก็ให้ประกันตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางเงินหรือสาบานตนนะครับ แต่ที่พบเห็นโดยปกติก็คือสาบานตนว่าจะมาศาลทุกนัดนะครับ ที่มีนัดแบบนี้ศาลก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวอยู่แล้วนะครับ ท่านใดที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ได้ในคลิปนี้ หรือว่าต้องการที่จะดูรายละเอียดนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ Thanu Legal ดอท คอม นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ
อีกข้อหนึ่งนะครับ คดีนี้เป็นความผิดที่ยอมความได้นะครับ ตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองสาม บ๊ายบาย